ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดต นะฮะเศษเหล็กของเราครับแล้วก็จะไปพาไปดู รถ nissan UD นะครับของเราที่เราใช้บรรทุกเหล็กนะครับ เหล็กก็หมดแล้วครับเนี่ยฮะเหลือประมาณ 2-3 ตันครับนะฮะก็ ผิดเป้าไปประมาณ30ตันครับนะฮะได้ เหล็ก ประมาณ120ตันนะครับ ก็ ขาดทุนไป30ตัน <laughs> นะฮะ ขาดคำนวณนะครับ30ตันก็อยู่ประมาณเกือบ 400,000 นะฮะ ก็ 300,000 กว่านะครับก็ ผิดเป้าไปครับผิดเป้าไป30ตัน เกือบ30ตันนะครับ ได้ประมาณ120กว่า ตันนะครับ ได้9เที่ยวเอง นะฮะ ได้9เที่ยว10ล้อของเรา5เที่ยวนะฮะแล้วก็รถ คันฮีโน่ตัวใหม่แล้วก็ได้4เที่ยวนะครับเป็น9เที่ยวนะครับ ก็10ตันกว่านะครับแต่ละเที่ยว มาดูความเสียหาย ของรถ ที่เราไปบรรทุกเหล็กนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับแล้วก็เปิดขายอย่างเป็นทางการ นะฮะกับรถฮีโน่ ฮีโน่วะสั้นนะฮะ nissan UD ของเรานะครับ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างนะฮะไม่มีปัญหาเลยนะครับ รถวิ่งได้สบาย แต่ มันจะมีเสียจากเดิมนะฮะ มี ตัวไหนบ้างมาดูทางท้ายก่อน ฮะ ท้ายเนี่ยตัว นี้ ไม้แตกครับ ไม้แตกฝาท้ายก็ขยับไฟท้ายขยับได้นะครับ ฝั่งนี้ครับไม้ซุด มันดูดากมันด้อมๆนี่คือไม้ฝั่งนี้นะมันซุดนะครับนี่ดูจากตำแหน่งตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้มันอยู่สูงตัวนี้อยู่ต่ำ นี่เวลาเราล็อกไม่ถึงนะครับนี่ เนี่ยเราล็อกไม่ถึงนะครับ เพราะไม้ตรงนี้ซุดนะครับ ดูไม้มันหักนะครับคือข้างๆนี่ดีหมด นะฮะดีหมดเลยไม้แป้นนี่ใหญ่ๆนี่ ดีไม่มีผุเลยนะฮะแต่มันจะมีผุตรงนี้ครับ โอ้ เอาไม้มาตีแล้วนะครับนี่ แตกหมดเลยครับนี่ คือข้องนี่น่าจะต้องไปยกใหม่ครับ นี่หัวหน้าสอนแกเอา เดี๋ยวเอานี้ลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอานี้ลง เฮ้ย อ๋อถังดับเพลิงโดนตีกลับ ถังพวกนี้เขาไม่เอานะต้องผ่าให้เขานะครับ ผ่าออกนะถังแบบนี้ ดูความเสียหาย เศษเหล็ก ตรงนี้เป็นรูโบเลยนะครับได้ไม้มาใส่เอา นะฮะ อันนี้อย่าลาม่านะครับเพราะว่าเศษน็อตเศษอะไรตกนะครับเพราะว่าเรา ปูพื้นเหล็กนะครับปูพื้นเหล็กใส่เวลาไปบรรทุกนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูครับ เฮ้บ โอ้ ตกครับขึ้นยากครับ มือเดียว นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อน นะนี่ฮะ คือแมคโครเขาคีบนะครับ พื้นไม้นี่ผุหมดแล้วครับ เนี่ยเราจะปูพื้นเหล็กอย่างนี้นะครับตอนเอาไปขาย แต่แมคโครเขาก็ พื้นผุครับ พื้นนี่ไม่ได้แล้วครับ แต่ไม้ข้างนี่ยังดีอยู่ เป็นรถขน พวก อะไรล่ะ พริกขนเกลือนะครับใครติดตามคันนี้ก็น่าจะรู้ครับ ดู แบตเตอรี่ ฝุ่น ความเสียหาย เอาไปทำใหม่ <laughs> ถ้าใครจะไปวิ่งก็น่าจะได้ปั้นใหม่ครับปั้นกระบะใหม่นะครับแต่พวกสีพวกอะไรก็โอเคอยู่ นะฮะ แล้วก็ มี ยางแตก ยางแตก2เส้นนะครับ นี่เส้นนี้ใส่ใหม่ นี่ดูกระทะนะครับกระทะอันนี้ใส่ใหม่ ตัวนั้นอ่ะมันจะถ้ากระทะเก่ามันจะเป็นดำๆนะมีแตกเส้นนี้1เส้นนะฮะเปลี่ยนให้ใหม่เปลี่ยนแล้ว ไม่ได้ใช้ของใหม่หรอกของอยู่ร้านนี่แหละครับ ฝั่งนี้ เนี่ยแล้วก็เส้นนี้ครับ เปลี่ยนให้ใหม่และเส้นในยังไม่แตกนะครับแต่ดอกไม่สวยยางข้างหลังนี่ยางสวย4เส้นนะครับ ที่สวยแล้วก็ตัวนี้มันจะโล่งๆเห็นไหม นี่ฮะเหลือแต่เหล็กชิ้นเดียว เป็นไอ้อะไรล่ะบังโคลนนะครับบังโคลนหาย มาดูได้เลยครับทีนี้รถ คัสซีหน้า10กระบะยาว6เมตร ถังน้ำมัน2ถัง โอ้เป็นหวัดอีกแล้ว ถังน้ำมันตัวนี้น่าจะรั่วหน่อยครับ ตรงคอต่อนี่ ตรงมันเพราะว่าเขาต่อเหล็กแล้วก็มีสายยางนะครับเนี่ย ใช้ ที่ล็อกไว้ ข้างหน้า ตอนนี้ หัวหน้าสอนบอกว่าล่าสุดนะครับเที่ยวสุดท้าย ลูกหมากเกียร์รูด นะฮะ ลูกหมากเกียร์รูดครับ เนี่ย ยังโอเคอยู่ครับ ข้างหน้ายังไม่มีชนอะไรแต่ก็ นะฮะนี่หัวหน้าสอนต่อแตรใส่ ดังเฉยนะตอนนี้ แต่ลมนะครับปั่นลม มอเตอร์ปั่นลมตรงนี้นะครับ พวกระบบเบรกพวกอะไรดีหมดนะครับทะเบียน ยังอยู่30มิย66ครับ ยังไม่ได้แจ้งจอดเลย หัวหน้าสอนว่าอะไรมันหลุดล่ะ พวงมาลัยนี่เบาดีนะครับเติมน้ำมันเข้าไปแล้วน้ำมัน นะก็โอเคเลย ไหนล่ะ สายเกียร์มันรูดเขาแกบอกว่าไอ้ คันเกียร์มันรูดนะครับโอ้นี่ไง เข้าเกียร์4มาอย่างเดียวเลย ไหนล่ะนั่นๆเห็นไหมครับ มันรูดเลยเข้าเกียร์4มาอย่างเดียวเลยมันหลุดนะครับ นี่ไงเนี่ยมันหลุดนะฮะ น็อตมันจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ ขันใส่ข้างล่างนะครับมันก็เลยหลุดนะครับตัวโยก วิ่งเกียร์4มาอย่างเดียวเลย แอร์ยังไม่ได้เช็คนะครับ ภายใน ก็มีประมาณนี้ครับเครื่องนี่ที่แรกว่าเป็นน้ำดันไม่ได้ดันนะครับเพราะว่า เกความร้อนมันโกหกนะฮะ มันตัวเราครับ แล้วก็ตัวนี้หลุดครับ นี่ ไฟเลี้ยวข้างๆนี่ไม้มันแตกก็เลยหลุดครับ คัสซีนี่ดูครับ สวยเสียงนี่เพราะ มาใครหาอยู่นะฮะ ขาย อันนี้ก็หลุดออกมา เลย เดี๋ยวถ้าไม่ได้ขายเดี๋ยวจะ ถอดกระบะออก ไว้แต่หัวคัสซี นะฮะใครหาไปทำเทรลเลอร์นะครับ ขึ้นแมคโครนะฮะ เครื่องยนต์195นะฮะเปลี่ยนเครื่องมาใหม่แล้วนะครับเป็น ไม่ใช่เครื่อง ND นะ เป็นเครื่อง EF6 นะฮะ195แรง6เกียร์ เดินหน้านะครับ นี่ใครหาอยู่ นะฮะ ประเมินความเสียหายก็ประมาณนี้ครับ มาเปิดราคา นะฮะ23นะฮะพร้อม เอกสาร ชุดโอนครบนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องเอกสารเช็คเรียบร้อยหมายเลขคงหมายเลขเครื่องนะครับ โอเคครับ ไปครับผมนะฮะนี่ตัวนี้ก็ยังอยู่180,000นะ F17 ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ด้วยครับผม นะฮะ ฝากกดติดตาม ใครที่มา เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ไปครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ